จะพาลูกอยู่เป็น มันพูดจริงเหรอ
ไม่ทราบค่ะยังไม่ได้สัมภาษณ์ <laughs> ได้ยินแค่นะมนตรีพูดค่ะ
ถ้าพูดจริงนะ เด็กเท่ากับแอนนี่ ถือว่าโกไดพูดผิด
ค่ะ หนูก็เลยว่าเอ๊ะมันแปลก
พูดผิดมากๆเลย ถ้าเป็นแบบว่า
ๆเออเอาออกอากาศแล้วค่ะ
เด็กรุ่นนี้
ถ่ายทอดแล้วค่ะ
รู้เผ็ดรู้เค็มแล้วพ่อแม่เลี้ยงไม่ได้ไม่ไหว ปล่อยไปอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าไหวอยู่เนี่ยพูดไม่ได้ ไปหากินเองเถอะอย่างเงี้ยไม่ได้ เด็กเด็กเกินไป
เสียงชัดค่ะ มันเข้าไหม โทรหาพี่จิ๊บ ยังไม่ได้คุยกับเพื่อนค่ะแค่ได้ยินน้ำมนตรีพูดให้ฟังค่ะ ว่าจะเหมือนกับฝึก ลองอยู่ดูอะไรอย่างนี้ได้ยินอย่างนั้น
ไม่ได้ ต้องรับผิดชอบจนแน่ใจว่าเขาปลอดภัย จึงจะปล่อยได้ตราบใดยังปล่อยไม่ได้แม้จะเป็นชาติข้ามชาติไปก็ยัง ปล่อยไม่ได้ ไม่ใช่เล่นนะ จิบ
ค่ะพี่จิ๊บค่ะ ค่ะพี่จิ๊บ
ค่ะน้องต้อง
ค่ะ กำลังถ่ายทอดแล้วนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
แห้งเอ้ยแห้งมีเนื้อมีหนังยาง
กับปู่ค่ะ พอมีเนื้อมีหนังขึ้นบ้างแล้วค่ะปู่
จ้า โอเค เอาพอให้บุญเด้อ
ยินดีรับค่ะ
ด้วยอานุภาพพุทธธรรมสงฆ์จงบันดาลบุญบารมีที่เคยสร้าง ให้แก่จิตเยอะๆนางสาวกนกวรรณ มานกิจสิริสุทธิให้บุญเด้อลูก
ยินดีรับค่ะปู่
จะ ตั้งบุญซะ
ค่ะ ข้าพเจ้านางสาวกนกวรรณ มานกิจสุทธิ ข้าพเจ้ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก ไม่มีสิ่งอื่นใดเจือปน ยังไม่สมาทานรักษาศีลนี่คือสัจจวาจาของ ด้วยสัจจวาจานี้ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญที่ข้าพเจ้าได้จัดสำรับให้ปู่เกษมดวงแพงมาศใน2 วันนี้ จงดลบันดาลให้เทวดาชาวทิพย์ดลบันดาลให้บิดาของข้าพเจ้านายเกรียงนกิจสิริสุทธิ จงมีพุทธธรรมสงฆ์เป็นหนึ่ง ไม่มีที่พึ่งอื่น นอกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ค่ะ
อืม ถ้าพ่อยังเปลี่ยนไม่ได้มันก็เป็นเรื่องของพ่อแล้ว แต่แรงปรารถนาของเราก็ดี ให้บุญเยอะๆเด้อลูกเด้อ
ยินดีรับบุญค่ะ
ใช้บ่อยๆใช้บุญบ่อยมันจึงดี ใช้เทวดาบ่อยก็ต้องให้บุญแก่เขาบ่อย เขาจะทำได้ทำความบริสุทธิ์แก่มนุษย์ก็ได้ ถ้าแรงเขาพอไม่ใช่เล่น แต่มนุษย์ก็ต้องสู้เพื่อให้เขาร่วมมือง่าย และทุกคนด้วยเด้อ เทวดาไม่ใช่จะรักษาหน้าที่ ให้เราแบบเราไม่ต้องทำเราต้องทำเป็นอันดับแรกเทวดาได้แค่เทวตานุกรรมปิโตโปโซคือเทวดาจะเป็นผู้ร่วมมือกับเรา ให้เราได้เจริญรุ่งเรืองขึ้น แม้แต่คนไม่ถือพุทธเขาถือเทวดาเข้าใจว่าเทวดาเป็นใหญ่ เทวดาก็ต้องทำหน้าที่ตนเองให้ตามที่เขาต้องการ แต่ก็ต้องสู้ตามกำลังที่ตนมี ทุกคนต้องเกี่ยวกับเทพไม่เกี่ยวกับเทพไม่รอดทั้งอาชีพที่อยู่ในปัจจุบันโลก และอนาคตและเกี่ยวข้องกับพุทธธรรม หากไม่มีเทพอุปถัมภ์ค้ำจุนไปไม่รอดทั้งนั้น อ้าวเรียนให้รู้เข้าใจให้ได้ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องจะรอด หากเรียนรู้ถือพุทธธรรมสงฆ์แล้วปฏิบัติผิดต่อพุทธธรรมสงฆ์โทษมันมาก ปฏิบัติถูกคุณเยอะ อบุญเดอร์เก็บ
ยินดีรับค่ะ
วางสายแล้วนะคะ ปิดไปเลย
ธรรมราชอยู่ไหน